ก็จะมาเปลี่ยน หน้ากากหลังเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ตอนนี้ครับ แกะกันเลยครับ ของแท้ครับเบิกศูนย์ครับ นี่ครับ แล้วเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ อันดับแรก เราต้องไขน็อตออกกันครับ
หยิบไขควงมาเปลี่ยนครับ แล้วก็จะอันอันนี้ครับ ไขตัวนี้ออกเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกแป๊บนึงนะครับ เราก็ทำการแกะเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ก็เอาน็อตออกเลยครับ ไม่ออก ไม่เป็นไรดึงออกนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกแป๊บนึงครับ แล้วก็ทำการแกะเสร็จที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ดึงปลั๊กตัวนี้ออกเลยครับ นี่ครับเสร็จครับ ก็ไขตัวนี้ออกเลยครับ ดึงออกครับ เจ้าแกะประกับออกครับ เอาออกเลยนะครับ ม้วนออกนะครับม้วนออกเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกแป๊บนึงนะครับ ผมก็ทำการแกะเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาผิดครับ ผมสั่งเป็นตัวสตาร์ทมือครับ แต่ของผมไม่มีสตาร์ทมือครับ เรามาแกะ ออกเลยนะครับ ตัวเนี้ย ผมขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ เราก็แกะเสร็จแล้วครับ เราวิธีการแกะเราก็จะมีคลิป มีตัวล็อกตัวนี้ครับ เอาไขควงครับ บีบลงไปครับ บีบไปแบบนี้ครับ ก็เอานิ้วกดลงไปครับ กดลงเลยนะครับ ทำไมไม่ลงวะ นี่ครับเรากดลงแบบนี้นะครับ มันก็จะลงครับ แล้วก็อีกข้างครับ แล้วก็อีกข้างครับ เหมือนกันครับ กดแล้ว กดลงเลยนะครับ เอ้ย ใช้สองมือครับ เดี๋ยวผมขอแกะแป๊บนึงครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ เราจะต่อไฟต่อไป ไฟเดียวครับ แต่ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะมาขันน็อตเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขันน็อตก่อนนะครับ เราก็ทำการขัดเสร็จไปได้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาใส่ ตัวนี้นะครับ ตัวครับ แล้วก็ทำการ ขันน็อตเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมีรูแล้วผมจะหาซื้อใบเบิก รูสตาร์ทใหม่นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ